สวัสดีค่ะ ช่อกลับมาพร้อมกับตลาดส้มจี๊ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าใครยังจำได้ในช่วงที่ปิดเมืองตอนโควิดนะคะ เรา สร้างรายการตลาดส้มจี๊ดขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการเอาไว้ให้ฝากร้านกันในยุคที่ทุกๆคนช็อกกับภาวะปิดเมืองโควิดที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน ตอนนี้ห้างเปิดแล้วนะคะ โรงเรียนก็จะเปิดแล้ว มหาวิทยาลัยจะเปิด เราไปร้านนวดไปสปาไปทำเล็บทำผมกันได้ เหมือนกับว่าอะไรจะกลับสู่สภาวะปกติแล้ว แต่แน่นอนหลังโควิด ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม โลกไม่เหมือนเดิม โลกของธุรกิจยิ่งไม่เหมือนเดิมเข้าไปใหญ่นะคะ มีอะไรที่ยังไม่เข้าที่เข้าทางเยอะ และเผลอๆอาจจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเลยก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นตลาดส้มจี๊ดก็เลยกลับมาพบกับทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะชวนคุยกันว่าตอนนี้ด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กรายกลางรายย่อย SME ที่เป็นเรียกว่ารากฐานของเศรษฐกิจประเทศไทย จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร มาตรการของรัฐช่วยเหลือพวกเขาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็วันนี้มาพบกันไม่ใช่เป็นเพจของคณะก้าวหน้า แต่เป็นเพจส้มจี๊ดนะคะ เราเปิดส้มจี๊ด Enterprise อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เป็นองค์กรที่คณะก้าวหน้านะคะ ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อหวังที่จะช่วยส่งเสริมภาคธุรกิจทำให้ธุรกิจฐานรากของประเทศไทยแข็งแรง แล้วก็เติบโตด้วยตัวเองอย่างต่อเนื่องได้นะคะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมธุรกิจในชุมชนนะคะ เรื่องของการให้ความช่วยเหลือเรื่องปากท้องต่างๆ เราก็จะมาอัปเดตกันในเพจส้มจี๊ดนะคะ และวันนี้ช่อไม่ได้มาคนเดียวด้วย อยู่กับคุณบิ๊กเป็นหนึ่งในทีมของส้มจี๊ดนะคะ คุณบิ๊กก็จะมาคุยกับเราเหมือนกันว่าในช่วงหลังโควิดเนี่ยสถานการณ์ของภาคธุรกิจผู้ประกอบการเปลี่ยนไปจะต้องปรับตัวยังไง แต่ว่าคุณบิ๊กในช่วงแรกเนี่ยเราจะมาคุยกันก่อนว่า ได้ดูอภิปรายในสภาใช่ไหมว่าตอนที่มีการขออนุมัติเงินกู้1ล้านล้าน
ดูครับ
แล้วก็แพ็กเกจรวม
ใช่ใช่ใช่
ของเขาเรียกว่าอะไรเงินช่วยโควิดเนี่ย 1.9 ล้านล้าน
อ่า
ฟังดูเหมือนจะอุ่นใจไหม SME ได้ไปเท่าไหร่นะ500,000 ล้าน
500,000ประมาณ500,000ก็คิดไว้แล้วว่ามันต้องออกมาเป็นรูปเนี้ยครับเพราะว่าคือด้วย ทุกครั้งที่ รัฐบาลพยายามจะขอเงินก็จะมาในรูปแบบเนี้ยทุกครั้งคือมาเป็นแพ็กเกจจะไม่บอกว่ามีอะไรบ้างอะไรบ้างครั้งนี้ก็เหมือนกันก็ไม่ผิดคาดเท่าไหร่ครับ
เงินกู้1ล้านล้านชี้แจงมารวมตัวกฎหมายหมดแล้ว7หน้านะคะส่วนเรื่องของการให้เงินกู้ธุรกิจ
ครับ
SME 500,000 ล้านก็เป็นตัวเลขที่โอ้โหฟังดูเหมือนว่า SME มีความหวังในชีวิตมากแต่ไปคุยกับผู้ประกอบการจริงแล้วเป็นไง
ใช่ ไม่ ไม่ตอบโจทย์ครับ ใช้คำว่าไม่ตอบโจทย์เลยก็ได้เพราะอย่าง ที่เราเคยคุยกันมาเนี่ย SME ส่วนมากเขาไม่ได้ ต้องการแค่เงินอย่างเดียวเขาต้องการ solution บางอย่างวิธีการแก้ปัญหาบางอย่างที่ต้องการให้ภาครัฐสนับสนุนซึ่งก็ไม่มี <laughs> ครับ
ฟังดูเหมือนไม่มีความหวังเลยเอาเรื่องเงินกู้ก่อนแพ็กเกจเงินกู้ 5 แสนล้านที่มันอยู่ในแพ็กเกจรวมของการช่วยเหลือโควิดของรัฐบาลที่เขาผ่านสภากันไปเนี่ยสำหรับ SME ที่รัฐบาลโฆษณาว่าจะเป็นการช่วยเหลือก็คือเป็นเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ 2% ซึ่งอ่ะมันก็ถือว่าต่ำใช่ไหมคะ
ใช่
2% นี่ก็ต่ำจริงปลอดดอกเบี้ย
ใช่ครับ
6 เดือนด้วย
ใช่
แล้วก็มีระยะเวลากู้ 2 ปี
2 ปีครับ
แต่ปัญหาก็คือคนที่จะกู้ได้เนี่ยต้องมีวงเงิน credit line
ใช่
กับธนาคารอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่ง SME จำนวนมากมหาศาลในประเทศนี้
ไม่มี <laughs> ใช่
เข้าไม่ถึงแบงก์ตั้งแต่แรก นะคะคือตอนหลังเขาออกมาตรการมาแหละสำหรับคนที่ไม่ได้กู้แบงก์ตั้งแต่แรกแต่ว่าวงเงิน
อืม
20,000 ล้านซึ่งก็คือเล็กน้อยมากเล็กน้อยมาก
จิ๊บมาก
หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่า SME เนี่ยในประเทศไทยคือ
อืม
ประมาณ 2-3 ล้านราย
ใช่ครับ
และ 2-3 ล้านรายคุณบิ๊กรู้ไหมจ้างงานเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
11 ล้าน
11 ล้านคน
11 ล้านคน 11 ล้านคนคือลูกจ้าง อีก 3 ล้านคือนายจ้าง
อืม
รวมเบ็ดเสร็จแล้วคือ15 14 15 ล้านชีวิต
ครับ
ที่อยู่ในภาคธุรกิจ SME แต่กลับ ไม่ได้รับความช่วยเหลือจะบอกว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือวงเงิน5 แสนล้านก็อย่างที่บอกว่าพอมันมาด้วยเงื่อนไขที่ว่าคุณต้องมีเงินกู้กับธนาคารก่อนเนี่ยมันก็
ใช่
คนเข้าไม่ถึงไปครึ่งนึงหรือเกินครึ่งแล้วนะคะแล้วก็
ใช่
ต่อให้คุณเคยมีเงินกู้เนี่ยแต่ถ้าเกิดคุณมีอะไรที่เรียกว่าอะไรดี มีโปรไฟล์ไม่สวยนิดนึงอ่ะ
มีโปรไฟล์ไม่สวยใช่
มันก็
มันก็ไม่ได้
ยากมากหน้าตาอย่างคุณบิ๊กอย่างเงี้ยไปยื่นกู้แบงค์คุณคิดว่าจะได้ไหม
น่าจะโดนไล่ออกตั้งแต่เข้าแบงก์แล้วล่ะครับ
<laughs> คือภาคธุรกิจที่เป็น SME เนี่ยหลายๆคนเป็นหน้าตาอย่างคุณบิ๊กไงคือจบใหม่ใช่ไหมอยากเป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ไป
ใช่ใช่
ลงทุนอะไรเล็กๆน้อยๆเป็นของตัวเองซึ่งก็ไปได้ดีจนกระทั่งเจอโควิดช็อก ภาวะเงินขาดมือ หันไปไหนไม่ได้เงินกู้ตัวนี้ก็ไม่ได้จะเข้าถึงกันได้ง่ายๆ
ก็ ใช่ครับคืออันเนี้ยผมก็เป็นมันคือปัญหามานานพอสมควรแล้วอย่างผมตอนเรียนจบมาใหม่ๆเนี่ยก็อยากมีธุรกิจ แต่ก็ไม่มีเงินทุนที่จะ ไปสร้างฝันไปทำตามความฝันจนถึงทุกวันเนี้ย ผมจบมาจนอายุประมาณเนี้ยก็ยังเห็นปัญหาเดิมๆอยู่ แล้วก็การช่วยเหลือหรือว่ามาตรการหรือว่าสิ่งที่จะไปเติมฝันให้เขาก็ยังไม่มีอันนี้ผมก็ยัง ไม่รู้ว่าจะได้แก้เมื่อไหร่คน รุ่นลูกผมจะได้มีโอกาสทำตามฝันของเขาแบบนี้ไหมอันนี้
คือทำให้มาตรการที่จะช่วยเหลือ SME หลังโควิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากไงเพราะว่าสมมุติคุณเป็นบริษัทใหญ่คุณได้รับผลกระทบหนักมากเนี่ยสุดท้ายแล้วคุณก็ยังฟื้นได้หรือคุณจะได้รับความช่วยเหลือจากรัฐเช่นอะถ้าคุณไปดูเรโน
ใช่ครับ
ของฝรั่งเศสหรือลุฟทันซ่าของเยอรมันเนี่ย
ใช่
คือเขาเป็นบริษัทที่ภาษาธุรกิจเขาจะเรียกว่า too big to fall ใช่ไหมคือใหญ่เกินไปที่รัฐจะปล่อยให้ล้มเขาก็จะไปอุ้มกันอะไรกันมีเบลเอาเข้าไปอัดฉีดเงินอะไรต่างๆเพิ่มทุนต่างๆแต่ว่าถ้าคุณเป็น
ใช่ครับ อืม
SME เนี่ยคุณล้มหายตายจากคุณก็ล้มหายตายจากไปนะ
ใช่
คือไม่มีใครมาช่วยคุณแล้ว คือพอล้มลงไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีมันกลับมาไม่ได้อีกเลย
มันลุกไม่ไหวแล้ว
แล้วนี่มันคืออนาคตของประเทศไงไม่อย่างนั้นคุณบิ๊กลองคิดดูประเทศเราเนี่ย
ใช่ครับ
ต่อไปก็จะเหลือแต่บริษัท
ใหญ่ๆอ่า
ที่แบบ เป็นเจ้าของทุกอย่างสากกะเบือยันเรือรบอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ประมาณ 4-5 บริษัทเพราะว่า SME ตายไปหมดเขาสู้ไม่ไหวนี่ก็จึงเป็นสิ่งสำคัญว่าทำไมเราต้องเรียกร้องว่าคุณต้องช่วย SME เพราะพวกเขาคือรากฐานเศรษฐกิจของประเทศและ พวกเขาคือความฝันของคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราอะ
ใช่เขาเป็นความฝัน
ที่มันจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมา
ใช่ครับ
แต่ก็ นะอย่างที่เห็น 5 แสนล้านเอ้าเขายังมีความตั้งใจที่จะทำแล้วก็รอดูไปละกันว่าเงิน5 แสนล้านที่จะมาช่วย SME เนี่ยจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะแต่ทีนี้เราก็อยากให้มีมาตรการอื่นๆเป็นจริงได้เนาะอย่างข้อเสนอของพรรคก้าวไกลก็คือ
ใช่
สมทบค่าจ้าง
อ่าใช่ครับ
50% นะคะคือ SME เนี่ยรายจ่ายหลักๆของเขานอกจากค่าเช่าที่อะไรแล้วก็คือ
คน
คนค่าจ้างนะคะก็ถ้ารัฐมา
เงินเดือน
support ค่าจ้าง 50% เพื่อแลกกับการที่เขาไม่ต้องปลดคนงานออกเนี่ยมันก็ได้2ต่อ
ใช่
คือนายจ้างก็
ในจ้างก็
ผ่อนภาระ
ผ่อนภาระตัวเองแล้วก็ลูกจ้างก็ยังมีเงินที่จะไปใช้จ่ายไปดำรงชีวิตแล้วกันผมไม่อยากให้คำว่าใช้คำว่าใช้จ่ายเลยเพราะว่า เงินเดือนทุกวันนี้ครับผมมองว่ามันเป็นแค่เงินเพื่อดำรงชีวิต
คือคุณเอาไปจ่ายแบบเพื่อความสุขในชีวิตคุณไม่ได้ไม่เหลือ
ไม่ได้ซื้อความสุขไม่ได้ละ
พูดแล้วชีวิตก็รู้สึกแย่นะแต่ว่าสมทบ 50% นี้ก็เป็นแค่ข้อเสนอของพรรคก้าวไกล
ใช่
แล้วก็ยังไม่เห็นว่ารัฐบาลเขาจะตอบรับยังไงนะคะก็ได้แต่หวังว่า SME จะมีชีวิตรอดผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบาก
ใช่
ตอนนี้ไปได้นะคะแต่นอกเหนือจากไอ้สิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าเป็นเรียกอะไรเป็น
ครับผม
challenge เป็นสิ่งที่เข้ามาท้าทายธุรกิจของเขาอย่างคนซื้อกำลังซื้อน้อยลงใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ความฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆคนก็เริ่มคิดมากขึ้นว่าจะใช้ซื้อของฟุ่มเฟือยดีไหม
ใช่
แล้วก็ความไม่แน่นอนในชีวิตไม่กล้าใช้จ่ายเนี่ยมันยังมีอะไรอีกไหมคะที่ตอนนี้เขาคิดคำว่า new normal ใช่ ไหม
New normal ใช่ใช่
แล้ว new normal ของคนที่ทำธุรกิจ อันนี้อยากให้พูดไปให้เป็นคำแนะนำของคนที่ทำธุรกิจอยู่ด้วยว่าเฮ้ยหลังโควิดเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแล้วมันอะไรบ้างที่ต้องเปลี่ยน
คืออันดับแรกอะต้องเข้าใจพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของผู้บริโภคก่อน เพราะว่า โลกหลังจากโควิดมาเนี่ยครับทุกคนเสพติดการใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งซื้อทุกอย่างสั่งทุกอย่างแล้วก็รออยู่ที่บ้าน
สารภาพในฐานะที่เป็นมนุษย์ช้อปปิ้งคนหนึ่ง <laughs> ตอนนี้นะคะแม้ว่าห้างจะเปิดแล้ว
ใช่
ฉันก็ขี้เกียจไปช้อปปิ้งที่ห้างแล้ว
ใช่ เพราะว่าการไปห้างครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โห
คุณต้องสแกนไทยชนะไง
โอ้โหสแกนเข้าห้างก็สแกนเข้าร้านก็สแกนนี่ไม่รู้ห้องน้ำจะให้สแกนได้หรือเปล่า
<laughs> ใช่ คือนึกหัวอกคนช้อปปิ้งออกไหมคะว่า
ใช่ใช่ใช่
คือเวลาคุณไปช้อปปิ้งเนี่ยคุณไม่ได้เข้าร้านเดียวไง
อ่า
คุณเข้าประมาณ10ล้านอ่ะ
ใช่
คุณต้องแบบสแกน10ล้านอ่ะมันก็
10 ล้านแล้ว
ถอดใจไงสุดท้ายเราก็ช็อปออนไลน์มากกว่า
ช็อปออนไลน์มากกว่าทุกคนก็ การไปทานอาหารนอกบ้านก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ผมไปเคยครั้งหนึ่งไปทานอาหารไปกับพ่อกับแม่ ไปก็ไปด้วยกันแต่ว่าตอนไปถึงร้านปั๊บเขาให้ผมนั่งกันคนละ
แยก
เอออ่ะแล้วจะคุยกันยังไง นั่นแหละครับก็เลยแบบเป็นปัญหาว่าโอเคถ้างั้นสั่งมากินที่บ้านดีกว่า ง่ายสุด
อืม
ทีนี้ครับสิ่งที่สองตอนนี้เทรนด์ของโลกที่กำลังเปลี่ยน ราคาจะไม่ใช่ ปัจจัยหลักทำให้คนซื้อสินค้าละมันจะเป็นเรื่องของคุณภาพมากขึ้นคนจะคำนึงถึงคุณภาพมากขึ้นถึงคำนึงถึงสุขภาพมากขึ้น โอเค เมื่อก่อนของสิ่งเดียวกัน10 บาทกับ20 บาท คนก็จะซื้อ10 บาท
ไม่ซื้อ20
ซื้อ20
เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะคุณภาพดีกว่า
อ่ะใช่ไหมเนี่ยครับแต่ทุกวันนี้คนจะเทไปถ้ามี30ก็จะซื้อ30อ่ะ เพราะว่าคิดว่าเออมันต้องดีกว่าทีเนี้ยครับมันก็กำลังจะตอบโจทย์กำลังจะบอกทุกคนว่า ถ้าของคุณทำออกมาแล้วไม่ได้มีคุณภาพที่ดีหรือว่าไอคิดอย่างง่ายๆเลยผักที่มีสารเคมีแต่ว่าราคาถูกกับผักที่ออร์แกนิกหรือว่าไม่ได้ถึงขั้นออร์แกนิกก็ได้แค่ปลอดสาร
อืม
แล้วราคาแพงขึ้นมาหน่อยผมว่าคนเราน่าจะยินยอมจ่ายเงินมากขึ้นเพื่อที่จะซื้อของตรงเนี้ย
แต่อันนี้เราก็กำลังพูดถึงลูกค้าที่เป็นกลุ่มพรีเมียมเลยป่ะคือกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบน้อยเช่นพนักงานประจำที่มีเงินเดือนที่ธุรกิจเขาไม่ได้รับผลกระทบมากข้าราชการหรือว่า
พรีเมียมเลย อ่า ใช่
คนที่เขามีเงินอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับเขาจะเลือก
เขาจะเลือกเขาเลือกได้
ใช้ชีวิตที่ สุขภาพดีมากขึ้น
ใช่ครับ
แต่ในขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งก็จะสุดขั้วไปเลยป่ะว่าเขาก็จะแบบไม่มีกำลังซื้อเลยอย่างเงี้ย
เราไม่ได้รัฐบาลไม่ได้เคยมี มาตรการที่จะมาสนใจคุณภาพชีวิตของคนมากเท่าที่ควร เพราะนั้นก็อยากจะฝากบอกไปถึง ทุกท่านที่มีอำนาจว่า ถ้า ลองลงมามองตรงนี้ครับคนที่เขาอยู่ตรงกลาง เขาไม่รู้เขา จะไปไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าเป็นห่วง
แล้วก็จะเป็นคือมีการพูดกันเยอะว่าทั่วโลกไม่ใช่แค่ไทยหรอกว่าชนชั้นกลางเนี่ยจะจนลง
ใช่ครับ
คือจะกลายเป็นชนชั้นกลางระดับล่างแล้วก็คนชนชั้นกลางเนี่ยจะน้อยลงกลายเป็น
ใช่
คนระดับล่างมากขึ้นก็คือรายได้เนี่ยเขาตกต่ำลงไปแล้วก็ปรับตัวไม่ได้ด้วยเพราะว่าเดิมเนี่ยมีไลฟ์สไตล์มีวิถีชีวิตแบบกินสตาร์บัคแต่ด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่เจอโควิดเข้าไปเนี่ยคนกลุ่มนี้
ใช่ อ่า
ตกลงมาแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ไม่ได้คือยังไงอะ
ยิ่งดาวเลย
ไม่ได้มีกำลังพอที่จะถีบตัวขึ้นมาเองอีกครั้งหนึ่งขนาดนั้นแล้วด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นผมก็เลย ลองไปอ่านพวกบทวิเคราะห์จากหลายๆสำนัก
อืม
เขาก็บอกกันว่า สิ่งที่จะทำพอช่วยเหลือได้เนี่ยคือคุณต้องปรับตัว ต้องเรียนรู้และปรับตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นคนปลูกพืช เป็นพนักงานออฟฟิศหรือเป็นถึงเจ้าของธุรกิจ SME เนี่ยคุณต้องรู้จักปรับตัว ปรับตัวยังไง ใช้ออนไลน์ครับ เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เสพติดอย่างที่ผมบอกตอนแรกเสพติดการแบบแค่สไลด์สไลด์เลยเดี๋ยวก็ของมาถึงบ้าน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังคิดว่าจะต้องเปิดร้านรอให้คนมา ผมว่า อยู่ไม่ได้ละ ต้องพัฒนาต้อง up skill ต้องมี ความรู้ความเข้าใจใหม่ๆ เปลี่ยนมุมมองใหม่ ครับขั้นต่อไปก็คือ Product เนี่ย Quality ต้องสูงขึ้นต้องดีขึ้น ถ้าคุณขายของเหมือนกันหมด 10 ล้าน ลูกค้าเดินเข้ามาอ้าวมันก็เหมือนกันนี่แล้วคุณจะเอาอะไรไปแข่ง
อืม
คุณต้องมีจุดแข็ง คุณต้องมี Product คุณต้องสามารถเรียกให้คนว่าเฮ้ยของฉันดีกว่า ต้องมี story หรือว่าแม้กระทั่งต้อง มีความเป็นตัวของตัวเองครับเป็นเอกลักษณ์ อันนี้ก็น่าจะพอช่วยได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่ะอันเนี้ยอยากจะแชร์พูดถึงของที่มันต้องมีเอกลักษณ์อะ
อืม ใช่
คุณบิ๊กทำยังไงอะก็แบบมีคนขายอะไรดีอะมีคนขายเสื้ออย่างเงี้ย แบบเราเติมเต็มไปหมดเลยหรือตอนนี้เขาคิดขายของกินใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
มีคนขายมะม่วงน้ำดอกไม้ แบบเราเต็มไปหมดเลย
ครับ
สิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้ก็คือสร้าง story ถูกไหมเหมือนกับที่ในยุคนึงเราจะคิดว่าให้เราไปดูญี่ปุ่นเกาหลีที่แบบว่า
story ใช่สำคัญ
ของเขาเนี่ยธรรมดามากไม่มีอะไรเลยแต่โหใส่เรื่องราวอะไรต่างๆเข้าไปจนกระทั่งแบบ2,000
ใช่
3,000ฉันก็ยอมซื้อ
เออ ใช่
นั่นก็คือวิธีที่เราจะอยู่รอดในยุคนี้
ในยุคนี้ใช่ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญการจัดการเกี่ยวกับเรื่องข้อมูล เพราะว่าอย่างที่ผมบอก ลูกค้ากับคนขายเนี่ยไม่ได้มาเจอกันละ
อืม
เพราะทุกอย่างจะไปอยู่บนออนไลน์เราไม่มีสิทธิ์เจอลูกค้าไม่มีสิทธิ์อธิบายเพราะฉะนั้นเราต้องมีข้อมูลของลูกค้าประมาณหนึ่งและรู้จักการจัดลำดับความสำคัญแล้วก็ ใช้ข้อมูลนี้ให้เป็นประโยชน์ยิง ad ยังไงให้คนให้ตรงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอย่างถ้าสมมติผมอยากจะขาย น้ำส้ม
อืม
ผมไปยิง ad ใส่คนที่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ย มันก็ เพราะนั้นก็ต้องศึกษาแล้วก็มีเก็บข้อมูลแล้วก็ใช้ข้อมูลให้ถูกต้องอันนี้ครับผมว่าอันนี้เป็นปัจจัยเบื้องต้นเท่านั้นที่จะทำให้พอประคองตรงนี้ไปได้ก่อน
อืม แต่ถ้าเราฟังจากจุดเปลี่ยนแรกๆที่เราพูดไปไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนออนไลน์กันหมดแล้วซื้อของใช่ไหมคะขี้เกียจไปห้างขี้เกียจไปร้านอาหารสองก็คือเลือกซื้อของที่มีคุณภาพมากขึ้น
ใช่ครับ อืม
หมายความว่าของออนไลน์ที่เราจะขายเนี่ย ควรจะเน้นพรีเมียมไปเลยอย่างนั้นถูกไหมมี story ที่แตกต่างแล้ว อย่างคุณบิ๊กพูดว่า ราคาสูงไม่เป็นไรแต่ขอให้คนดูมั่นใจได้ว่าอันนี้คือของที่มีคุณภาพ
ราคาสูงนิดนึงไม่เป็นไร ใช่ ครับ
หมายความว่านั่นก็คือแนวทางที่ธุรกิจตอนนี้จะไปก็คือขายคนที่มีกำลังซื้อเป็นหลัก
สำหรับคืออันเนี้ยผมกำลังจะบอกว่าการที่จะขายของนะครับขายของแพงขายของถูก หรือว่าขายอะไรก็ตามของอ่ะอยากให้มีคุณภาพ หมายความว่า ถ้าผมจะทำน้ำส้มคั้นขาย ผมก็ต้องเลือกส้มที่ดีหน่อย
อืม
เพื่อที่ว่าปลายทางอะครับผู้รับของผมอะจะได้รับในสิ่งที่ดีแล้วผมสามารถพูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยส้มผมอะ ผมใช้ส้ม100%ผมไม่ใช่ใช้หัวเชื้อเพื่อที่จะมาผสมขาย
อืม
แต่สำหรับคนที่มีกำลังน้อย มีแรงน้อยเนี่ยครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่า ลองที่จะ ทำอาหารเอง หรือว่าปลูกพืชกินซึ่งผมว่าก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวนี้ครับมันเวลาว่างเราอาจจะเยอะขึ้นหลังเพราะว่าช่วงโควิดก็หยุดกันไปยาวๆอย่างเงี้ยลอง พัฒนาตัวเองเพื่อที่จะ หารายได้เสริมไหมหรือว่าทำอาชีพอื่นที่ทำให้เรามีรายได้หรือว่าปลูกพืชปลูกผักเพื่อที่จะให้เราอยู่รอดตรงนี้ไปได้ก่อนอันนี้ผมว่าก็น่าจะพอเป็น
ก็คือถ้าเรายังหารายได้เพิ่มไม่ได้เราก็ต้องลดรายจ่าย
ใช่ครับ
อย่างแต่เอาจริงๆปลูกผักเองก็ไม่ใช่ง่ายนะคุณบิ๊กนะ
ใช่ใช่ผมปลูกตายคามือมาทุกต้นแล้วครับ
<laughs> แต่เอาเป็นว่า concept ก็คือถ้าเรายังหาวิธีเพิ่มรายได้ของเราไม่ได้เนี่ยเราก็จำเป็นต้องลดรายจ่ายอาจจะทำกับข้าวกินเองมากขึ้นมากกว่าที่เราจะไปซื้ออาหารเป็นมื้อๆใช่ไหมทำกินเองมันก็จะประหยัดกว่าอะไรแบบนี้ทีนี้ถ้ากลับมาถึงการขาย
ได้ไม่ได้ ต้องลดรายจ่ายลง ใช่ ใช่ครับ อืม
ในยุคที่คนซื้อส่วนใหญ่กำลังซื้อน้อยแต่ถ้าคนที่มีกำลังซื้ออยู่เขาก็ต้องการของที่พรีเมียมไปเลยก็หมายความว่าตลาดช่วงหลังโควิดเนี่ยโหดขึ้นเยอะมาก
น้อย โหดมาก
เพราะว่าทุกคนต้องแข่งกันขายของที่มีคุณภาพและ
ใช่
คนขายก็เยอะคุณภาพก็ต้องเยอะกันตามกันไปด้วยแล้วราคาอย่างที่บอกว่าขายแพงไม่เป็นไรถ้ามีคุณภาพแต่สุดท้ายแล้วพอในความเป็นจริงเนี่ยอันเนี้ยเท่าที่ประสบการณ์ส่วนตัวนะมันเกิดการดั้มราคาแข่งกันเหมือนกัน
ใช่ใช่คืออันเนี้ยครับผมเห็นปัญหาเลยคือว่าโอเคของเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าดั้มราคาลง ผมว่าก็ อาจจะต้องหา solution สักอย่างหนึ่งที่จะเข้ามาจัดการตรงเนี้ย manage ตรงเนี้ย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าน่าจะพอช่วยได้คือเรื่องของ เดี๋ยวนี้ออนไลน์มันสามารถลิงก์ระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภคมาเจอกันได้เลย
อา
โดยที่ไม่ต้องมี่พ่อค้าคนกลาง
คือตัด supply chain ให้สั้นอันนี้ก็เป็นเทรนด์โลก
ใช่แต่ supply chain ให้สั้น ให้สั้นใช่ครับ
ก็คือจริงๆเทรนด์โลกที่ตัด supply chain ให้สั้นเนี่ยเขาเน้นเรื่องต่อต้าน global warming ด้วยนะก็คือยิ่ง
ใช่
supply chain สั้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งเสียเขาเรียกว่าอะไรค่าขนส่งอะไรต่างๆซึ่งมันเป็นการเผาน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยน้อยลงเท่านั้นในขณะเดียวกันการตัด supply chain ให้สั้นก็คือพูดง่ายๆคุณไม่ต้องมีพ่อค้าคนกลางอ่ะ
อ่า
ที่ปกติอ้วนอิ่มหมีพีมันมากจากการค้ากำไรใช่ไหมก็คือซื้อจากเกษตรกรถูกมาก
ใช่ใช่ใช่ ถูก
แล้วก็ขายเราแพงมาก
ใช่
ตอนนี้ออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราตัดพ่อค้าคนกลางตัวอ้วนๆออกไปได้แล้วเราก็ซื้อของจากชาวประมง
ออกไปได้ละ
นี่ดิฉันมีความสุขมากกับแบบ Marketplace ต่างๆ จุฬาธรรมศาสตร์ Marketplace เพราะว่าจะมีหลายคนที่เขากลับบ้านไป แล้วก็ไปคุยกับชาวประมงท้องถิ่น ชาวสวนท้องถิ่น
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนกับคนที่เป็นชาวประมงชาวสวนเนี่ยดั้งเดิมเขาก็จะไม่ค่อยรู้จักการขายออนไลน์ใช่ไหมแต่ว่าเหมือนกับพอลูกหลานกลับไปปุ๊บไปช่วยพ่อแม่ลูกลุงป้าน้าอาช่วยคนในชุมชนขายออนไลน์ปุ๊บเนี่ยมันเกิดสิ่งที่คุณบิ๊กว่าก็คือเรา
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ใช่
connect ตรง
ใช่ครับ
ระหว่างคนซื้อคือจากครัวจากทะเลมาถึงครัวเราเลยเขาขึ้นจากเรือปุ๊บเขาก็แพ็คของส่ง
ใช่ใช่ใช่
ทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ย
ราคามันถูกลง
ราคาถูกคือเราเนี่ยขายของเราได้ของถูกแต่เกษตรกรชาวประมงเขาก็ได้ราคาขายของได้ราคาขึ้น
แล้วก็ ได้ แล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพมากขึ้น
อืม
เพราะว่าเขาไม่ต้องมานั่งเก็บไม่ต้องมานั่ง freeze คือสั่งวันนี้โอเคอาจจะอีกวันหนึ่งปลามาจากทะเลละ
ใช่
อันนี้แบบ
อันนี้แบบดีใจมากเคยสั่งประเภทปลาแห้งมาจากเกาะยาวอย่างเงี้ยพังงาใช่ไหม 3-4 วันก็ได้ของเราก็ happy เพราะว่า
happy ใช่ อืม ใช่
เราก็รู้สึกว่าเราได้สนับสนุนชาวประมงด้วย ซึ่งนี้ก็เป็นเทรนด์ของโลกอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนโควิดก็คือเราต้องการสนับสนุนเกษตรกรที่โดยเฉพาะคนที่เรียกว่าอะไรทำประมงแบบยั่งยืนอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือว่าเกษตรกรออร์แกนิก
ใช่ครับ โดยตรง ยั่งยืน ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่น่าจะแรงขึ้นหลังโควิดเหมือนกัน
แรงขึ้นแน่ๆครับ
ถูกไหมคะก็คือมันสนับสนุนกันและกันเพราะว่าออนไลน์เนี่ยมันทำให้การค้าขายแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
ถูกต้องครับ
ทีนี้เราพูดถึงคนขายว่าเขาต้องปรับตัวแบบไหนยังไงแล้วเนี่ยคนซื้อเอง ก็ต้องปรับตัวด้วยไหมแบบว่า เราพูดถึงเรื่องคุณภาพเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราซื้อของจากออนไลน์เราก็ไม่รู้ว่าเราตัดสินคุณภาพยังไงเราจะโดนหลอกขายไหมไอของที่บอกว่าออร์แกนิกของที่บอกว่าโอ้นี่มาจากชาวประมงเลยจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงหรือว่าอันนี้มีคำแนะนำสำหรับผู้บริโภคไหมหรือเราต้องเช็คให้รอบคอบของเราเอง
คืออันนี้ก็ คือมันก็ยังไม่มีอะไรที่แบบแน่นอนอย่างเนาะก็คืออยากให้ใช้วิจารณญาณเยอะๆแล้วกัน
<laughs> คือดูรีวิวนี่บางทีก็ยากนะเพราะว่าก็เกิดการซื้อรีวิวกันนะคะแต่เป็นว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้กันไปเหมือนกับว่าถ้าเราซื้อของแล้วครั้งหนึ่งเราได้ของดีเนี่ยเราก็กลับไปซื้อเขาอีก
ดู ซื้อรีวิว ต้องเรียนรู้กันไป ใช่ครับ
เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็อยากจะให้ พิจารณาให้ถี่ถ้วนแล้วกันว่าไม่ใช่ว่าแบบเห็นว่าหุ้ยโอ้โหปลาตัวอย่างนี้ขายถูกมากอันเนี้ยมันน่าจะไม่จริงแล้วล่ะ
ถูกและดี
ถูกและดี
แบบเว่อร์ไม่มีในโลก <laughs> ไม่มีในโลกนะคะ
ไม่มีในโลก สมเหตุสมผลดีกว่า
โอเคแล้วก็จากการดูจากรีวิวถึงจะบอกว่าเอาซื้อรีวิวได้อะไรได้แต่ว่ามันก็คัดกรองได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้วก็แต่ชอบคิดว่าเรื่องนี้เป็นบทเรียนสำหรับผู้ขายด้วยนะว่า
ใช่ครับ ผู้ขายด้วยใช่
ถ้าคุณมีของที่มีคุณภาพขายอ่ะสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้คนซื้อกลับไปซื้อคุณอีกเรื่อยๆเพราะเขารู้ว่าของอันเนี้ยมันมีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับเวลาเราทำสื่อ
ใช่
Content is king
ใช่
Content ดีสำคัญที่สุดสำหรับคนค้าขายเนี่ยคุณภาพของสินค้าก็คือสิ่ง ที่
Product quality is
สำคัญที่สุด
king ที่สุด
นะคะ product quality ก็คือเป็น king แล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ ใช่ครับผม
วันนี้ก็พูดกันมาพอสมควรแล้วนะคะเราก็ได้ข้อคิดหลายๆอย่างอย่างหนึ่งที่อยากจะย้ำกับทุกๆคนก็คือในภาวะที่ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปแบบนี้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยที่เราจะอยู่นิ่งๆแล้วเราจะรอด
ครับ ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องวิ่งตามสิ่งที่เปลี่ยนไปให้ทันนะทั้งตลาดที่เปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปนะคะข้อจำกัดต่างๆมันก็มีไว้ให้เราข้ามไปนะคะเพราะฉะนั้น
บริโภคที่เปลี่ยนไป ใช่ครับ
เรารู้ว่าผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายเล็กรายย่อยเนี่ยหนักมากในช่วงนี้นะคะแล้วก็ ต่อไปก็คงยังหนักอยู่นะคะแต่ยังไงก็ตามสำหรับนักธุรกิจเชื่อว่าทุกคนมีเลือดนักสู้อยู่แล้วก็ จะฝ่าฟันเพื่อที่จะให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยเติบโตขึ้นไปได้นะคะส่วนผู้บริโภคก็ ตอนนี้อะไรที่ช่วยกันได้มากที่สุดช่อคิดว่าน่าจะเป็นการอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยเนาะ
ใช่ครับคือ
เราพยายามจะซื้อของจากรายใหญ่ให้น้อยลง
อุดหนุนไปที่โดยตรงที่เกษตรกรอันนี้น่าจะเป็นการ ช่วยระดับยกระดับสังคมด้วยก็ได้เพราะว่า ไม่ต้อง เราก็ได้ของที่ดีขึ้นในคุณภาพที่ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางอะไรเงี้ยครับ
ค่ะก็ถ้าเราช่วยกันอุดหนุนรายย่อยไปเรื่อยๆอนาคตของประเทศไทยก็คงเป็นอนาคตที่ทุกๆคนมีโอกาสที่จะเติบโตได้นะคะไม่ต้องมีบริษัทที่ร่ำรวยเป็นแสนล้านอยู่ไม่กี่บริษัทแต่คนหน้าตาอย่างพวกเราอย่างคุณบิ๊กอย่างเด็กจบใหม่ก็จะมีธุรกิจเติบโตเป็นของตัวเองแล้วก็ไล่ตามความฝันของตัวเองได้นั่นก็คืออนาคตของประเทศไทยที่เราอยากให้เป็น
ใช่ ใช่
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้จากพฤติกรรมของเราที่เปลี่ยนไปก็คือถ้าเราซื้อของจากคนเล็กคนน้อยเนาะซื้อของจากธุรกิจรายย่อยมากขึ้นจากเกษตรกรชาวนามากขึ้นนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ส้มจี๊ดสนับสนุนให้เกิดขึ้นด้วยแล้วก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันคนละเล็กละน้อยเราช่วยกันเปลี่ยนแปลงประเทศได้จากเรื่องง่ายๆว่าตะกร้าจ่ายช้อปปิ้งของเราเนี่ยเราซื้อของเปลี่ยนไปยังไงนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาพูดกับผู้ประกอบการแล้วก็ดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างกับ
ใช่ครับ
SME ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะโดยเฉพาะภาคที่ได้รับผลกระทบอย่างภาคบริการร้านอาหารคอนเสิร์ตอีเวนต์ต่างๆวันนี้ลาไปก่อนนะคะทั้งช่อและคุณบิ๊กค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ